ต้นนี้ที่หอมอะ แต่ดอก มัน มันออก เพิ่งจะมาจ่อ ยังไม่บาน เห็นไหม เนี่ยหอมต้นเนี้ย ต้นนี้เพิ่งจะพักฟื้น เปลี่ยนดินใหม่ นี่ นี่ก็พักฟื้น นี่ก็ กำลังฟื้นเนี่ย เลี้ยงยาก นี่สีขาว ดอกเต็มต้นแหละ แต่นี่มัน เพิ่งจะมาแตก นี่ต้นนี้สีสวยเนี่ย เห็นไหมต้นเนี้ยสวย สีบานเย็น นี่ไง เห็นไหม เหลืองก็ไม่เหลือง ส้มก็ไม่ส้ม ดอกเยอะเนี่ยต้นเนี้ย